ก็ต้องขอกราบและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับ BG Games อีกเช่นเคยทุกคนครับวันนี้เนี่ยเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์ปืนหมานะทุกคนครับซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยห่างหายกันไปนานนะครับ <laughs> และรอบนี้เนี่ยผมจะมาเล่นในโหมดปืนพกหรือว่าผู้เล่นปืนพกนั่นเองนะทุกคนครับก็คือปืน M9A3 นั่นเองนะครับผมจะบอกว่า ปืนพกนี้เนี่ยเวลาผมเล่นตัวแฝงนะครับเป็นปืนพกที่ผมชอบมากๆเพราะว่ามันลั่นเร็วสุดๆเลยนะครับคือมันจะมีก๊อก18ใช่ไหมก๊อก18หรือก๊อก17ไม่รู้นะ ก๊อก18ครับมันอันนั้นมันลั่นเร็วนะครับมันก็สะใจดีแต่ว่า มันไม่สะใจเท่ากับว่าเรากดแบบตัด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 เองอะทุกคนครับไปครับทุกคนครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถใช้ปืนหมาเนี่ยในการ ทะลุทะลวงออกมาได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์และกดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนครับ Let's go bro
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลย Elasticshop เพจรับเติมเกม PC และ Mobile การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่า 100,000 คน และยังเปิดทำการมาแล้วมากกว่า 5 ปี มีทั้งระบบ UID และ ID Pass มีทีมแอดมินคอยดูแลตลอดเวลา และสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราได้ทำการแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ
โอเคครับรอบนี้เราเกิดกันฝั่ง สุสานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะวิ่งเข้าไปข้างในโมเตลกันก่อนเลยเนาะผมเนี่ยเอาเรากระสุน4มาเลยนะครับกระสุน4เนี่ยน่าจะลูดเขาตายได้ดีกว่านะครับ แต่ถึงยังไงก็เถอะครับถึงจะลูดเขาตายได้ดีกว่าเนี่ย มันก็คือปืนพกอะไรครับทุกคนครับกากนะครับ <laughs> ปืนพกเนี่ยผมจะบอกว่าซีรีส์ปืนหมานะครับมันจะมีพวกปืนที่ผมเนี่ย ชอบแล้วก็ปืนที่ไม่ชอบนะครับซึ่งปืนหมาปืนนี้เนี่ยผมชอบมากๆนะครับชอบตอนที่เล่นตัวแฝงนะเฮ้ยกูติดเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยโดดดิโหนี่มันยิงโอ้ย ปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะรักมันมากๆนะครับเวลาที่ผมเนี่ย เล่นใน ตัวแฝงเนาะเอาดีนะผมมาเปิดเซฟกันก่อนเลยครับ ขอของแรงเถอะดูซิว่าเกมนี้เราจะรอดหรือเปล่านะครับ ไม่สิไม่ใช่เกมนี้ครับต้องบอกว่าคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ผมจะรอดหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่กระสุน4ขนาดนี้มันก็ต้องรอดไหม แต่ขออนุญาตฟาร์มไปก่อนเลยนะครับ ฟาร์มไปเลยช่วงนี้ไล่ 30,000 นี่ไนท์ชุกชุมนะครับเพราะว่าไล่ 80,000 ไม่มีนะครับ ถ้ามี 80,000 ก็คือไม่มีไนท์ใน 30,000 นะครับเอาตรงอะ ทุกคน ผมเจอคน ว้าย อุ้ย ทุกคนมันเป็นตี้เลย มันเป็นตี้เลย บึ้ม มาน้องไอ้หนุ่ม <laughs> ก็มาสิครับ ผมเข้าข้างๆ ผมเข้าข้างในห้องดีกว่านะ มันอยู่ตรงนู้นครับ17นัดเราต้องยิงมันให้ตายนะครับ มา17นัดกูก็ไหว โอ้โห มันเล่น MP5 ครับ ตายแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ตายแล้ว ผมเอาระเบิดมาเยอะๆเนี่ยค่อนข้างที่ผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับ ชวบ อย่านะอย่านะ ก็มาวัดกันเลยว่า MP5 กับปืนกูอะใครมันจะดีกว่ากัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูปืนผมเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพเหมือนกันนั่นแหละปืนหมา <laughs> เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าปืนหมาเนี่ยเมื่ออยู่ในมือแบบ คนขี้โม้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเนาะเดาผลไม่ยากครับน่าจะตายครับเอาดิเปิดประตูปุ๊บกูปาที3ปั๊บอะ มา ก็เปิดดิ แล้วเช็คแล้วเช็คแล้วเขาเช็ค3ตัวกูจะเอามึงยังไงเนี่ย อู้เยอะมากทุกคนเยอะมาก แล้วเขาวิ่งเคลียร์แต่ละห้องด้วยครับ ค้นของด้วยเอ้ามึงเปิดทุกห้องนะแต่มึงไม่เปิดประตูนี้ มันรู้ครับเหมือนมันรู้นะตัวนี้ <laughs> มาเร็วโอ้โหตื่นเต้น ไอ้หนึ่ง โอ้โห <laughs> ทุกคนปืนมันแรงจังวะมันได้แค่ล้มอะครับเมื่อกี้ ถ้ามีอีกลูกหนึ่งนะผมว่า T13 นี่คอมโบได้ดีมากๆโอ้โหดูดี ปืนมันโคตรดีแย่ๆทุกคนครับไปครับทุกคนครับต้องลองไปแก้มือกันสักหน่อยนะครับรอบนี้ ไอ้บ้าเอ้ยดูดิดูเขายิงผมดิ แม่ไปฮะทุกคนครับไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ let's go bro มาครับทุกคนครับรอบนี้เดี๋ยวผมเนี่ยวิ่งไปฝั่งคอกม้าเลยดีกว่านะครับรอบเมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่าศัตรูเนี่ยจะเยอะเกินไปเนาะ รอบนี้เนี่ยขอจัดมันเป็นตี้เลยแล้วกัน <laughs> let's go เปิดดูซิ มีของอะไรดีๆไหม เฮ้ยโอ้โหก็นึกว่าเกาะสี่บ้าเกาะเวล2ทุเรศเนาะ ไปวิ่งไป วิ่งไปเปิดเซฟกันก่อนเลย พื้นที่ไร่ 30,000 คนปะนะอ๋อบอทไปครับลุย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  ฝั่งนู้นมันยังยิงกันเยอะอยู่เลยครับ ผมว่าเราไปเล่นฝั่งนู้นไหมแบบว่าเป็นมือที่3อะไรอย่างงี้ไอ้บอททำอะไรอยู่ข้างบนน่ะ นี่ดูทุกคน ยิงมันนะผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าใครอยากยิงเอามันเนี่ยเป็นปืนลูกรักของผมเองนะครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยขอหาระเบิดก่อนละกันเนาะระเบิดแบบว่าเยอะๆได้ไหม การเล่นปืนนี้เนี่ยจะวิ่งชาร์จไม่ได้ครับเราต้องนอนเข้าไป ชวบตืดึม ตืดึมเฮ้ย ดอกนี้แหละมึงเจ็บแน่กูบอกเลย โอ้โห2ตัวแล้วกูชาร์จ2ตัว ไป ตายหนึ่ง <laughs> มา let's go อีกตัวหนึ่งอยู่แถวนี้ใช่ไหมซิกแซกซิกแซกซิกแซกปั๊บอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนอะ อีกตัวหนึ่งต้องอยู่แถวนี้ครับมันเจ็บมากไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันหาย ไปไหนแล้วอะเขาหายไปแล้วครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหายไปไหนเอ่ยพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมึงตายแล้วนะมึงคิดเหรอว่าจะหนีได้หนีปืนพกเนี่ยนะ เป็นผมเนี่ยผมลบเกมทิ้งแล้วโดนปืนพกยิงเนี่ย <laughs> ปืนหมาซะด้วย มันวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยครับคือมันวิ่งไม่สนคนหรอหรืออะไรอะ ไม่เป็นเงี้ยทำไมทำตัวอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเช็คให้ดีก่อนนะครับค่อยเก็บของเนาะอย่านะอย่ามายิงกันนะไม่เอานะ ผมว่ามันต้องได้ของแดงแน่ๆเลยไอ้ตัวเมื่อกี้มันได้ของแดงชัวร์เลยครับวิ่งแบบไม่คิดชีวิตแบบนั้น ซึ่งกูก็ ไม่ตามด้วยนะดูซิว่าผมจะรีดประสิทธิภาพของปืนนี้ได้มากแค่ไหนนะครับอย่า ช่วยแป๊บ แป๊บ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  อยู่ที่ไหน หุย นี่มันคอมพิวเตอร์ gaming ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันไปแล้ว บ้าผมเชื่อว่ามันยังไม่ไป เอาดี ไปแล้วเหรอ แย่ว่ะไปผมวิ่งออกดีกว่าถ้ามึงจะกลัวกันขนาดนั้นนะกูบอกไว้ก่อน มึงกลัวปืนพกกันเหรอ แล้วเขาไม่ไหวกับปืนพกผม M9A3 เฮ้ยอันนั้นใครอะ อ๋อบอท วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งรอบนี้น่าจะออกไม่เยอะนะครับนิดเดียวครับออก 490,000 490,000 เฮียอะไรล่ะโห 49,000 นะครับ ไปทุกคนครับไปตอนเกมหน้ากันเลยดีกว่าเราเล่นแบบ พิวๆเร็วๆเลยนะโอเคครับทุกคนครับรอบนี้นะครับผมไม่เล่นไล่นะเนาะเพราะว่า ไล่เนี่ยค่อนข้างที่จะมุมมันแคบนะครับไม่ใช่ว่ามุมแคบแบบนั้นเนาะแบบมุมมันปิดเยอะเกินไปนะครับ เราก็เลยหา map ที่มันเล่นโล่งๆดีกว่านะครับก็คือคลังแสง map ที่ผมรักนั่นเองนะครับ ไล่ก็รักเหมือนกันแต่ว่าคลังแสงรักก็รักเหมือนกันไง กูพูดทำไม ช่างมันเลยครับวิ่งไปเลย ขอเข้าไปเปิดบัตรฟ้าได้ไหมรอบนี้นะครับเราเล่น map คลังแสงปิดกั้นนะครับซึ่งผมจะบอกว่าไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับหมายถึงว่า rate drop เนาะ แต่อย่างแรกเลยเนี่ยขอให้มันได้เข้าไปก่อนนะครับ โหยากแล้วผมว่ายากเลยนะครับ1 นาทีมันก็เปิดแล้วตอนเนี้ย คือปืนพกเนี่ยเล่นยากพอสมควรนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะถ้าคนเราเล่น gyro ใช่ไหมเนี่ยทุกคน ถ้าคนเรามันเล่น gyro ใช่ไหมครับเวลาเรากดแบบปุ่มมันจะเป็นแบบตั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 บนี่คือเหี้ยอะไร มันจะเป็นแบบ เนี่ยมันจอมันจะสั่นไงครับเวลาเรากดอ่ะซึ่งกระสุนมันก็ไม่ค่อยจะตรงนะครับผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นปืนนี้ก็เปิดช่วยยิงไว้นิดหน่อยก็ได้นะถ้าปกติเนี่ยไม่ได้เปิดช่วยยิงก็ให้มันช่วยมึงเลยครับเพราะว่าไอ้ปืนเหี้ยนี่ไม่ได้ช่วยมึงเลยนะ เฮ้ยกุญแจ 15,000ก็เอา10,000เดียวก็เอานะครับ ไม่ว่าจะกี่หมื่นผมก็เอาหมดตอนนี้เพราะว่า ค่อนข้างที่จะตายทุกรอบเลยนะครับมีตัวย่องมาปะเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะสู้เขายังไงดีอะครับ คือยังไงมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวผมเนี่ย ฟาร์มข้างบนก่อนแล้วกันเนาะ ผมว่าเราใช้ระเบิดเป็นตัวช่วยน่าจะดีกว่านะครับ ไม่มีเสียงอยู่ข้างหลังวะ ใช้ระเบิดให้มันเป็นตัวช่วยด้วยดีกว่านะครับ เปิดเซฟเปิดเซฟ ขอของแดงประกันชีวิตหน่อยเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย มึง กระสุนเหี้ยเลยเนี่ย โอ้โหกระสุนไม่แรงเลยครับ ดูดิกระสุนกากเลยครับโอ้โหกระสุนโคตรกากขอหาที่หลบไปเติมกระสุนก่อนแล้วกันครับเพราะว่า คือกระสุนมันใช้เยอะมากๆครับผมยิงเซต4เมื่อกี้ก็คือประมาณ เกือบ10 นัดทุกคน ของแดงมามันก็ได้แค่ลุ้นเลยครับ30,000อ่ะมันไม่ได้ตัวจริงเลยครับ ตัวจริงไม่มาเลยครับติดของแดงอ่ะ มันมีแค่ของสำรองอ่ะของปลอมอ่ะข้างล่างนี่ทำอะไรอยู่นะ อยากจะรู้จริงๆว่าข้างล่างทำอะไรอยู่ เอาปืนไปยิงบอทด้วยดีกว่าครับเอาเราเอาไว้เพื่อยิงบอทน่าจะง่ายกว่านะครับข้างล่างนี่น่าจะเป็นเจาะเหนือนะครับทำยังไงกับข้างล่างดีเอ่ยต้องเล่นมุมต้องลั่นเข้าหน้าให้มันได้ครับ เพราะว่าปืนพกถึงมันจะเป็นกระสุน4นะครับแต่ความเบามันก็ยังเบาเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราลงไปหวดเลยดีกว่านะครับผมเอากุญแจมาอยู่ลองเปิดดูดีกว่า ไปเปิดกุญแจลองดูก่อน เผื่อเจอของแดงข้างในเซฟ อย่าหาทำเด้อ อย่าหาทำเด้อทุกคนครับ แนะนำว่าไปเปิดในคลังแสงใหญ่ดีกว่า เนี่ยผมว่าอยู่แถวเนี้ย เด้งไป เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ ไป นี่ไงมึง <laughs> เล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะ มึงเนี่ยเป็นที่อะไรไอ้บอทมึงเป็น ว้ายจะตายจะตายจะตายพ่อทำไมกูไม่เอาปืนนี้ไปยิงเขาล่ะเดี๋ยวมันไม่เฟี้ยวทุกคนครับ โอเค ขออนุญาตเอาตัวไปเย็บแผลก่อนเลย มันมีอะไรในกระเป๋าเนี่ยฮะทำไมมันหลบดีจัง มึงหลบอะไรก่อน มันก็ไม่ได้มีอะไรปะ คือทรงมันเหมือนมันหลบอะไรสักอย่างอะเนาะไอตัวเนี้ย หลบทำไมไม่ต้องหลบ เจอกันอยู่แล้วแหละ อ๋อเล่น MP9 เขาเล่น MP9 ครับไอคนนี้มันจะเล่นอะไรก็ช่างครับตอนนี้ขอญาตเย็บแผลก่อนเลยแล้วกันนะครับ บัตรฟ้านี่เปิดหรือยังเอ่ย นี่ครับทุกคนครับ เวลาที่เราเอาระเบิดมาแล้วศัตรูมันโดนระเบิดเราเนี่ย เราก็ยิงอกมันแค่นัดเดียวมันก็น่าจะร่วงแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมว่าผมยิงเขานัดเดียวตายเลยนะ เพราะว่า มันน่าจะเจ็บจากระเบิดผมไปแล้วแหละคือผมก็เจ็บมันก็เจ็บอะ ไอ้นี่มันเชิงมันหนานะครับมันรู้ว่า จังหวะควรวิ่งตอนเขากดระเบิดเนี่ยควรไปตอนไหนนะครับไอ้นี่เชิงหนาจริงหนานิดหน่อยครับที่เหลือก็ โดนกระสุนผม <laughs> คือไม่ต้องเปิดก็ดีแล้วเลยครับจริงๆนะ แต่ผมอยากเปิดในคลิปไงเผื่อมันได้ของดีๆไงครับอยากจะได้ของดีโชว์ในคลิปโอ้เฮียกูรู้สึกเสียดายว่ะเปิดแล้วก็เสียดายโอ้โห เหลือเท่าไหร่แล้วลูกโอ้เหลือครั้งเดียว เปิดได้อีกครั้งหนึ่งเกมเนี่ยมันจะได้ดีไหมปืนกับปืนพกง่อยๆเนี่ยทุกคนครับ ปืนพกง่อยๆนี่มันจะได้ดีหรือเปล่าเนี่ยมันวิ่งใส่แม็กได้ด้วยเฟี้ยวว่ะ แบบว่ายิงปุ๊บแล้วเราก็วิ่งแบบใส่แม็กไปเลยนะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวดูทุกคน มันเป็นเพราะว่ามันเป็นปืนพกเลยเนาะ ดูดิ โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวน่าจะผิวจัดเลยนะเปลี่ยนเป็นเล่น VS น่าจะง่ายกว่านะตอนนี้ คือมันมี20นัดมันก็ยังดีกว่าปืนกูตอนเนี้ย ใช่ไหมขออนุญาต ฟาร์มของสักเล็กน้อยครับแล้วค่อยกดออกเนาะเหมือนมีตัววิ่งมาตรงกลางเลยครับ มันจะกดออกไหมเนี่ยกดออกก็โดนอะมาดิเอาดิ จะไปไหนอะ มึงจะไปไหนอะ ฮะ มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ ว้าย ตาย ตายไปซะ ปื <laughs> นพกไม่ได้ช่วยเลย มีคนปะเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนคนเลยครับตรงนี้ ใช่ปะ ว้ายเกือบกูตายไอ้เหี้ยกูไม่น่าวิ่งมาเลย ว้ายโอ้โหใจเย็นใจเย็นพ่อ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 ใจเย็นพ่อ โอ้ยอย่าเพิ่งยิงผมวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนถ้าจะไม่ดี โอ้ยอย่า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  คือไอ้บอท ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายครับโอกาสตายมีสูงมากตอนนี้ ผมจะปล่อยให้มันออกไปก่อนเลยครับผมจะไม่ไปเก็บของตอนนี้แน่ๆ ขอเก็บดีๆนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน อุ้ยโอ้โหทุกคนผมจะบอกว่าท้ายไอ้เนี้ยไอ้ท้ายใหม่อ่ะโคตรดีเลยครับ ตอนนี้นี่ท้ายใหม่ดีมากๆเลยครับทุกคน ถ้าใครได้นี่คือรวยครับรวยเลยแล้วเขาโดนผมไง โดนปืนบอท เขาโดนปืนบอทผมยิง ไอ้ตัวเนี้ย เก็บของแล้วก็วิ่งไปออกข้างในดีกว่านะครับ อุ้ยของดี ของดีเลย โอเคผมว่าเอาแค่นี้เลยครับ เข้าข้างในดีกว่าแล้วก็ไปกดออกไปเปิดเซฟแก๊กๆผมอยากจะลอง ฟาร์มแบบล้างคลังแสงดูสักรอบอะอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรดีๆบ้างอะเพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนว่าเราเนี่ยเก็บอยู่คนเดียวนะครับในคลังแสงเนี่ยแต่ว่าของที่เราได้มาคือ ไม่ได้เรื่องเลยนะครับอยากให้มันดีกว่านี้เนาะ คือมึงได้ชื่อว่าคลังแสงแล้วมันต้องดีกว่านี้ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบอทใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิงครับอย่าเพิ่งยิง บอทเยอะดีนะ บางทีมันก็เยอะเกินไปนะมันไม่ใช่เยอะดีอะเยอะเกินไปครับขอโอ้ ได้ของกากมากๆเลยอะรอบนี้ผมจำได้ว่าผมทิ้งกระเป๋าไว้ไม่ใช่หรอ มันอยู่ที่ไหนเนี่ยเอาละกูลืมอีกแล้วโอ้โห ทำไมกูไม่เอาการ์ดแดงมา เฮ้ยไม่ได้ซื้อไงไม่ใช่ไม่เอามาครับไม่มีตังค์เฮ้ยของทอง แล้วเราได้ของทองด้วยเก็บอะไรได้ก็เก็บนะครับตอนนี้ แต่อย่าลืมเช็คคนนะครับ
5 minutes later.
โอเคทุกคนครับรอบนี้นะครับเราได้ออกกันไปที่ 400,000 แบบ เนียบๆนะครับ ด้วยปืนพก M9 A3 นั่นเองแล้วกูจะ M9 A3 ทำไมไม่ A9 A3 ช่างมันเลยทุกคนครับรอบนี้ก็อิ่มไปอีกเกมหนึ่งครับ ไปครับไปต่ออีกสักเกมหนึ่งดีกว่านะอยากให้มันอิ่มมากกว่านี้ <laughs> มารอบนี้เรามาฟาร์มกันดีกว่า ขอฟาร์มให้มันจน เกลี้ยงเลยแล้วกันครับแบบว่าวิ่งไปไหนก็หมดอ่ะ ของก็หมดที่นั่นอ่ะ โอเค เฮ้ยห้องนิรภัยลับ โอเค เปิดลิ้นชักกันต่อ เฮ้ย โอ้โหกุญแจคอกมาก็มารอบนี้ โอเค ผมว่าเราวิ่งไปตรง วิ่งข้างในไหมผมว่าวิ่งข้างในดีกว่าครับ รอบก่อนนี่ ทำไมมันดูเบาจังวะ พลังการยิงต่ำมากครับผมบอกเลย ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับพวกเจาะเนื้อมากกว่านะครับคือเจาะสีน่าจะเปลืองนะ ผมแนะนำว่าน่าเล่นเจาะเนื้อน่าจะดีกว่านะครับ เฮ้ยอันนั้นคน ตาย เหลือง ว้ายเหลือง ไม่น่าใช่เซต elite นะครับเพราะว่า ดูจาก scope มันแล้ว scope M1 Red Dot เลยเหรอ ขออนุญาตผ่าตัดก่อนเลยครับตอนนี้ เฮ้ย ผมเจอคน เร็ว ไอ้บอทเดี๋ยววิ่งมาดี ไม่ตายไม่ตาย ตาย ตายกูจะตายกูจะตายไอ้เหี้ยบอทมึงอย่าวิ่งมาตรงนี้กระสุนหมดพอดีเมื่อกี้โคตรแย่เลยโอ้ยเจ็บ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  อย่ายิงอย่ายิงไม่เอาไม่เอาไม่เอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขออนุญาตโดดลงโอ้จะตายจะตายพ่อจะตายครับทุกคนรอบนี้รันทดจัดเลยขอเย็บแผลก่อนแล้วกันครับทำไมกระสุนมันกากจังวะ กระสุนเด้งแบบ ขาวโพลนเลยเมื่อกี้ ดีนะครับที่ผมเนี่ยวิ่งจูกระสุนเขาได้นะเมื่อกี้ ปืนอะไรวะเนี่ย MP5 เหรอ โอ้โห MP5 เซตกำๆนะครับ MP5 เนี่ย แต่มันก็ดีกว่าที่เราไม่มีอะไรเลยนะ bandage นี่ของดี เพราะช่วงนี้ต้องการมาก เฮ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมึงมาจากไหนเดี๋ยว กูว่าแปลกๆไม่กระสุนกูจะหมดแล้วทุกคน มีแต่กระสุน2ชิบหายแล้วจังหวะนี้ เหลือน้อยกว่าครึ่ง เป็นตัวนี้ปืนอะไรเนี่ย พ่อเอ้ย มันล้มเฉยๆนะครับ ไอตัวนี้เซต elite โอ้ไปเถอะครับ เปลืองกระสุนเปล่าๆทำไมต้องวิ่งมาฝั่งเนี้ย มีปืนที่ดีกว่านี้ไหมพ่อ โอ้โหฟอร์แล้วผมต้องสู้กับปืนฟอร์ครับอย่าได้กลัวอย่าได้หวั่นยิงเสร็จเปลี่ยนปืนแล้วไปยิงอีกตัวหนึ่งต่อโอเคนะตามนั้น ผมว่าน่าจะมีประมาณ3ตัวนะครับ เฮ้ยเห็นกูได้ไง เห็นกูได้ไง วายวายวาย เหี้ย ไอ้สัตว์ มึงอย่าให้กูมีปืนดีนะจะมาเล่นมึงทุกคนเลยถ้ากูมีฟอร์นะ เซตใหญ่กันจริงๆเลยแบบเล็กๆเนี่ยโอเคครับทุกคนครับรอบนี้นะครับผมต้องขอพักความสนุกไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเล่นไปต่อเนี่ยอาจจะหมดเยอะไปมากกว่านี้นะครับถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะได้ซีรีส์ปืนหมาอีกทีเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์ให้ถึง200ไลค์กันด้วยนะทุกคนครับฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมในวันนี้นะครับบายครับผม